เราเป็นคนที่ชอบพูดคุยกับคนอื่นนะคะก็เลยเลือกงานที่จะได้เจอกับผู้คนบ่อยๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเราเป็นคนยิ้มสวยค่ะ เลยทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ วันหนึ่งเราเจออุบัติเหตุอะค่ะทำให้เราเสียฟันไป แล้วมันเป็นฟันซีกหน้าด้วย ตอนนั้นรู้สึกแย่มากๆเลยค่ะ แล้วตัวเราเองก็เคยลองใส่ฟันปลอมที่เป็นแบบถอดเข้าถอดออก ซึ่งมันไม่สะดวกเลย แล้วก็ทำให้เราไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ จากวันนั้นเราเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะทำให้เราไม่กล้าพูดไม่กล้ายิ้มค่ะ รู้สึกเสียความมั่นใจมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะกลับมายิ้มได้อีกครั้งแล้วค่ะ ตั้งแต่เข้ามารักษาที่สมาคมทันตกรรมรากเทียมแห่งประเทศไทยค่ะ ทั้งคุณหมอแล้วก็อาจารย์เนี่ยดูแลดีมากๆเลยค่ะทำให้เราเนี่ยกลับมามีความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
สมาคมทันตกรรมรากเทียมแห่งประเทศไทย ก่อตั้งมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ เรามีความพยายามในการที่จะพัฒนาวิชาการทางด้านทันตกรรมรากเทียม ยกระดับความสามารถของทันตแพทย์ไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลก เพื่อที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สูญเสียฟันไปให้มีคุณภาพชีวิตกลับคืนมาที่ดีอย่างเดิมได้ครับ ทำให้ทุกท่านมั่นใจได้ เนื่องจากมีการควบคุมดูแลโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิอย่างใกล้ชิด
สำหรับคุณหมอที่มีความสนใจศึกษาและฝึกอบรมทางทันตกรรมรากเทียมนะครับ ทางสมาคมของเรามีหลักสูตรฝึกอบรมการศึกษาต่อเนื่องทางทันตกรรมรากเทียมขั้นพื้นฐานหรือเป็น Basic Course แล้วก็ขั้นกลางที่เป็น Intermediate Course นะครับ ในหลักสูตรนี้ทางเราก็จะมีทีมคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญที่จะถ่ายทอดความรู้ให้คุณหมอเนี่ยมีความชำนาญที่จะไปดูแลคนไข้ทั้งในแง่ของการตรวจ การวางแผนการรักษา และก็การรักษาคนไข้จริงนะครับทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติอย่างเข้มข้นคุณหมอก็จะได้มีความมั่นใจว่าเมื่อเราสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยจะได้รักษาคนไข้ได้อย่างมีความถูกต้องปลอดภัย และก็เป็นที่พอใจของทุกคนนะครับ
ดีใจมากๆค่ะที่ได้ทำการรักษากับที่นี่นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้สำหรับคนที่มีปัญหาค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษากับสมาคมรากเทียมแห่งประเทศไทยได้นะคะ จะได้คุณภาพฟันที่ดี แล้วก็ค่ารักษาเนี่ยไม่บานปลายด้วยค่ะ
เราพร้อมที่จะให้การดูแลทุกๆท่านอย่างมืออาชีพ ผมขอเชิญชวนให้ทุกคนที่สูญเสียฟันไป มารับคำปรึกษาได้ที่สมาคมทันตกรรมรากเทียมแห่งประเทศไทยครับ
สมาคมทันตกรรมรากเทียมแห่งประเทศไทย โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง หก สาม หก สาม หก หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TADI ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช